<laughs> อะไรคือการที่แบบอยู่ดีเปิดเปิดคลิปมาต้องแบบอย่างงี้วะสวัสดีทุกคนนะครับผมก็ให้ปอมบริเดสึวันนี้นะครับก็เราก็จะมาแจ้งข่าวกันว่า วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าช่วงนี้ผมก็คงจะไม่ได้มาสตรีมทุกวัน นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เข้าสู่ช่วงแบบคาร์ว่าใกล้จะเรียนจบแล้วนะแล้วก็มีการฝึกงานด้วยนะครับผมก็ช่วงสี่เดือนนี้ช่วงสี่เดือนในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นช่วงที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าเตรียมทำโปรจงโปรเจกต์แล้วก็มีการฝึกงานด้วยนะครับผมซึ่ง ผมก็จะมาเปลี่ยนแปลงวันเวลาสตรีมกันซึ่งเราจะเปลี่ยนจากทุกวันนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มเป็นเวลาหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมแต่จะเป็นแค่วันที่เสาร์และก็อาทิตย์นะครับผมแต่ว่าบางอาทิตย์ก็จะไม่มาบ้างเพราะว่าเราอาจจะไปอีเวนต์อะไรอย่างงี้ครับเป็นต้นแต่ ก็จะพยายามมานะผมพยายามมาเสาร์อาทิตย์นะครับผมเพราะว่าผมก็คงจะเหงาเหมือนกันถ้าเกิดว่าผมไม่ได้สตรีมบ่อยๆนะ <laughs> ไม่รู้ดิมันเป็นมันมันมันเหมือนเป็นติดนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับผมนะก็ ใครที่ ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแต่ก็ต้องขออภัยด้วยที่ตอนนี้ผมก็ใกล้จะเรียนจบแล้วนะผมก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็เป็นพาให้ผมนั้นหลุดวิกฤตการเรียนใกล้เรียนจบแล้วก็ ขอให้ผมนั้นประสบความสำเร็จในการฝึกงานด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้ขอให้ผมนั้นกลับมาสตรีมทุกวันเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> โอเคครับผมก็มีแค่นี้แหละครับจากข่าวสารด่วนนะสำหรับวันนี้ก็ ไปละเจอกันครับผม